สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Figure-rise Standard Ultraman Decker Flash Type ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับของจาก line Figure-rise Standard นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็น Ultraman Decker Flash Type นั่นเองนะฮะสำหรับ art หน้ากล่องเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปจากตอนแรกนะครับ ที่เป็น Ultraman Decker กำลังสู้กับพวก sphere ที่บินอยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีชื่อภาษาอังกฤษเขียนว่า Ultraman Decker Flash Type แล้วก็ชื่อภาษาญี่ปุ่น Ultraman Decker Flash Type และที่มุมกล่องด้านบนก็มีโลโก้เรื่อง Ultraman Decker ส่วนที่มุมด้านล่างซ้ายนี่ก็จะเป็นรูปของ Color Timer ของ Decker นะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูคร่าวๆว่าต่อเสร็จแล้วจะหน้าตาประมาณไหนนะฮะ แล้วก็มีตัวอย่าง action pose ให้ดูนิดหน่อยพร้อมกับให้ดูคร่าวๆว่ามี option part อะไรมาให้บ้างนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีให้ดูนะครับว่าเขาให้ option part อะไรมาบ้าง แล้วตรงนี้ก็จะมีข้อมูลของตัว Ultraman Decker Flash Type นะครับว่าชื่อ Ultraman Decker Flash Type สูง 55 เมตร หนัก 45,000 ตัน และชื่อท่าไม้ตายคือลำแสงเซลเจนสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะดูแผงข้างในกันคร่าวๆเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องแล้วข้างในก็จะมีแผงอยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งปริมาณเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ พอๆกับ Figure-rise Standard Ultraman คนก่อนๆที่เคยออกมานะครับ เดี๋ยวลองไปดูแผงกันคร่าวๆนะฮะ แผงนี้ก็จะเป็นส่วนของ part สีเทาที่จะเป็นเกราะที่หน้าอก แล้วก็เป็นส่วนแขนกับส่วนเท้านะฮะ ซึ่งเขาก็ทำมาเป็นสีเทาแบบเดียวกับที่เคยทำใน Figure-rise Ultraman คนก่อนๆหน้านี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วน part สีแดง ซึ่งน่าจะเป็นในส่วนของข้อต่อนะฮะ แล้วก็จะมีพวก part ยิบย่อยที่น่าจะเป็นลายตามตัวนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยเขาน่าจะแยกสีออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะฮะ แล้วนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part ใบหน้านะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ จากครั้งก่อนที่ผมก็ค่อนข้างบ่นเรื่องสเกลของตัว Figure-rise Ultraman เนี่ยมันจะดูแปลกๆนะครับ ไม่รู้ว่าคราวนี้เนี่ยเขาจะแก้หรือยังนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอไปดูตอนประกอบเสร็จแล้วนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของ part ใบดาบของ Ultra Duel Sword นะฮะเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ทองแบบอร่ามนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับว่าดูเป็นเทียนนะฮะ ก็ค่อนข้างโอเค ส่วนสติกเกอร์ก็จะมีมาให้ 2 แผ่นนะครับ ซึ่งดูทรงแล้วเนี่ย แผ่นนี้ก็น่าจะเป็นพวกลายตามตัวที่เป็นรายละเอียดยิบย่อยนะครับ แล้วก็แผ่นนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นพวกลายอวกาศที่อยู่ตรงแผงหน้าอกแล้วก็บนหัวนะฮะสำหรับแผงคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะใช้เวลาประกอบไม่นานก็น่าจะเสร็จนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ รอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โดยรวมแล้วนี่ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ แยกสีมาได้ละเอียดมาก เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับ ช่วงใบหน้าเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะสวยอยู่นะครับ แล้วก็ที่ดวงตาเนี่ยเขาก็ทำมาเป็นสีออกมุกๆดู metallic นิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ออกมาดูสวยมากเลยนะฮะ แล้วก็ตรงจุดที่เป็นลายจักรวาลเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสติกเกอร์แต่ว่าเขาก็สกรีนมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ ไม่ได้ดูแย่ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งเวลาที่เงยหน้านะครับ ก็จะมีกิมมิคตรงครีบด้านหลังช่วงคอเนี่ย ก็จะถูกพับเก็บลงไปแบบนี้ด้วยนะครับทำให้เงยหน้าได้มากขึ้น เอาไว้ทำท่าตอนกำลังบินได้นะฮะ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ โยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ นอกจากนี้ก็ยังดึงออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะได้โยกไปข้างหน้าได้มากขึ้นแบบนี้ แล้วก็โยกไปข้างหลังได้มากขึ้นถึงขนาดนี้ แล้วก็จะเป็น ball joint นะครับ ยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วช่วงต้นแขนก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ส่วนช่วงข้อศอกก็จะเป็น double joint นะครับ งอได้ถึงขนาดนี้ แล้วลายช่วงแขนเนี่ยเขาก็แยก part มาให้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีสามเหลี่ยมสีแดงตรงนี้เท่านั้นนะที่จะเป็นสติกเกอร์ ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวา งอลงงอขึ้นได้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ และด้วยความที่ดีไซน์แขนของเดกเกอร์เนี่ยข้างซ้ายเขาจะมีเกราะอยู่แบบนี้ ซึ่งเกราะที่หัวไหล่ตรงนี้นะครับเขาทำให้สามารถสไลด์ลงมาได้แบบนี้ เพื่อที่เวลายกแขนขึ้นไปด้านข้างเนี่ยมันจะได้ไม่ขวางนะฮะ แต่ว่าตรงแขนซ้ายเนี่ยก็จะมี bug อยู่นิดนึงนะครับ เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดาย ก็คือตรงเกราะบ่าตรงนี้นะครับเขาไม่ได้ทำมาให้มันขยับได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะ pose ท่าบินเนี่ย เวลาที่ยกแขนขึ้นไปด้านบนแบบนี้ เทียบกับอีกข้างนะครับ แขนด้านขวาที่ไม่มีเกราะเนี่ยก็จะยกขึ้นแล้วโยกเข้าหาส่วนหัวได้มากกว่านะครับ ส่วนแขนด้านซ้ายที่มีเกราะเนี่ยจะโยกหาส่วนหัวไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันติดตรงเกราะบ่าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำตรงนี้ให้มันขยับขึ้นได้สักนิดนึงนะครับ มันก็จะสามารถยกแขนเข้าไปใกล้หัวเหมือนกับแขนด้านขวาได้นะฮะ นอกจากนั้นในส่วนที่เหลือของแขนซ้ายทั้งต้นแขนที่หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้ แล้วก็ข้อศอก double joint ที่งอได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ข้อมือ ball joint ที่ขยับได้ค่อนข้างอิสระนี่ก็จะเหมือนกับแขนขวาหมดเลยนะฮะ ส่วนช่วงหน้าอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ Ultraman Decker นะฮะ ลายรูปจักรวาลที่แผงหน้าอก แล้วก็ Color Timer ที่มาอยู่ที่อกด้านซ้าย เหมือนกับ Ultraman Nice ไม่ได้อยู่ตรงกลางเหมือนกับ Ultraman คนอื่นนะฮะ ซึ่งลายรูปจักรวาลที่แผงหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับ จะเหมือนกับที่ส่วนหัวนะครับเขาก็สกรีนออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ แล้วก็ที่ Color Timer ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ จะเห็นว่าเขาไม่ได้ทำมาเป็น clear part เรียบๆนะครับ ด้านในเนี่ยเขาก็ทำ texture มาด้วยให้มันดูใกล้เคียงกับในหนังนะฮะ ก็ค่อนข้างสวยเลย แล้วส่วน part เกราะตรงหน้าอกเนี่ยนะครับ ก็จะมี detail ของจุดที่เหมือนกับว่าเป็นสายรัดโยงไปจนถึงด้านหลังแบบนี้ด้วยนะฮะ ถือว่าทำรายละเอียดออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็พวกสีทั้งหมดเนี่ยนะฮะ นอกจากสติกเกอร์ที่สกรีนลายจักรวาลเนี่ย สีทั้งหมดช่วงหน้าอกเนี่ยเป็น part ที่เขาแยกสีมาให้แล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีสติกเกอร์เลย ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะเป็น ball joint นะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ก้มตัวได้ขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ เวลาก้มเนี่ยก็จะก้มได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเงยเนี่ยสุดมาก ส่วนช่วงต้นขาก็จะเป็น ball joint นะครับ ยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปด้านหลังได้ถึงขนาดนี้ นอกจากนี้เขาก็ทำให้มันสามารถดึงออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะยกไปข้างหน้าได้มากขึ้น แล้วก็ยกไปด้านหลังได้มากขึ้นแบบนี้นะฮะ ส่วนช่วงต้นขาก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 แบบนี้ และช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ และช่วงข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะมี detail เป็นลายแบบนี้นะฮะ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ Figure-rise ก็ค่อนข้างจะสูงกว่ากันดั้มนะครับ กันดั้มก็จะสูงที่ประมาณหัวไหล่ของเด็กเกอร์เองนะครับ เทียบขนาดกับ Mask Rider Decade ที่อยู่ในลาย Figure-rise Standard เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ส่วนสูงนี่ก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ทั้งช่วงหัวไหล่แล้วก็ช่วงหัวเนี่ยสูงพอๆกันเลย เทียบขนาดกับ Figure-rise Standard Ultraman Trigger กับ Ultraman Zero ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ไซส์เนี่ยก็สูงเกือบเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าเด็กเกอร์เนี่ยจะสูงกว่าทั้งเซโร่แล้วก็ทริกเกอร์นิดหน่อยนะฮะ ส่วนเรื่องของสัดส่วนที่ผมบ่นมาทุกคลิปที่รีวิว Figure-rise Standard Ultraman นะฮะ พอมายืนเทียบกัน 3 คนแบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเด็กเกอร์เนี่ยดูสมส่วนสุดเลยนะครับ แขนก็ไม่ได้ลีบเกินไปเหมือนทริกเกอร์แล้วคอไปถึงหัวเนี่ยก็ไม่ได้โตเกินไปเหมือนเซโร่นะฮะ เรื่องของสัดส่วนนี้ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นจากตอนแรกมาแล้วนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วก็แอบรู้สึกคาดหวังกับ Figure-rise Standard Ultraman คนต่อๆไปเลยนะครับ ส่วน option part ที่ให้มาก็จะมีมือแบหนึ่งคู่ มือเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ มือชู 2 นิ้วสำหรับทำท่าตอนกำลังจะปล่อยลำแสงโซเจน 1 คู่ มือชูนิ้วโป้ง 1 คู่ part มือขวาสำหรับถือดาบ 1 ข้าง ดาบ Ultra Dual Sword ซึ่งสีตรงกลางนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ และที่ตัวดาบก็จะมีกิมมิคสามารถเปิด part ตรงนี้ออกมาได้ เหมือนกับในหนังแบบนี้ effect part ลำแสงโซเจน ซึ่ง effect part ลำแสงนี้นะครับ ในครั้งนี้เขาให้มาเป็นแผ่นพลาสติกใส ไม่เหมือนกับตอนทริกเกอร์ที่มาเป็น part พลาสติกขุ่นๆนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าของทริกเกอร์ขึ้นเยอะเลยนะฮะ คากายาเคฟลัชเดกา อันนี้ก็ลอง pose เป็นท่าชูมือขึ้นเหมือนกับตอนที่เพิ่งแปลงร่างแล้วก็ขยายร่างขึ้นมาจากพื้นนะครับ โดยรวมแล้วนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สัดส่วนนี้ก็ดีขึ้นมาจากตอนทริกเกอร์กับเซโร่พอสมควรเลยนะครับ ยิ่งพอเวลามาจัด pose ท่าแบบนี้ก็ดูสวยเลยนะฮะ ลอง pose เป็นท่าตั้งรับเตรียมต่อสู้ดูว่าจะได้แบบนี้นะฮะ figure อุลตร้าแมนนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับที่จะต้องจัดมุมกล้องเป็นมุมเสยแบบนี้ ยิ่งพอจัดท่านี้แล้วดูมุมเสยแบบนี้แล้วเนี่ยยิ่งดูเท่มากเลยนะฮะ ลองมา pose ท่าบินดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาที่ไหล่ด้านซ้ายที่มันติดเกราะจนไม่สามารถยกช่วงหัวไหล่ซ้ายให้ขึ้นมาชิดกับหัวได้อย่างที่บอกไปนะครับ เวลา pose ท่าบินแบบนี้ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการขยับแขนขวาให้ได้องศาพอๆกับแขนซ้ายที่มันขยับเข้ามาที่หัวไม่ได้นะฮะ แต่ก็ยังถือว่าสามารถ pose ท่าบินออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ไม่ได้ถึงกับดูแย่ ลอง pose เป็นท่าตอนที่กำลังจะปล่อยลำแสงโซเจนแล้วเอามือ 2 นิ้วไปประสานบนหน้าผากก็จะได้แบบนี้นะฮะพอเขาให้ option part เป็นมือชู 2 นิ้วคู่นี้มาเนี่ยจะไม่ทำท่านี้ก็กระไรอยู่นะฮะ ซึ่ง option part มือคู่นี้ก็ช่วยทำให้ตัว Figure-rise Decker นี่สามารถทำท่าตอนกำลังจะปล่อยลำแสงโซเจนได้สมบูรณ์มากขึ้นนะฮะแล้วก็ลอง pose ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นท่าตอนที่ปล่อยลำแสงโซเจนดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอติด effect part ลงไปแล้วเนี่ยก็ทำให้ออกมาค่อนข้างจะดูดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับตอนทริกเกอร์เนี่ย effect part มันดูเป็นก้อนๆไปหน่อยนะครับ พอเขาเปลี่ยนมาเป็นแผ่นพลาสติกแบบนี้ก็รู้สึกว่าค่อยดูเป็นลำแสงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็หวังว่าหลังจากนี้ Figure-rise อุลตร้าแมนคนอื่นๆเขาก็จะให้ effect part มาเป็นแผ่นใสแบบนี้อีกนะฮะพอให้ถือ Dual Sword แล้วก็จับ pose ออกมาแบบนี้แล้วก็ดูดีมากเลยนะฮะ อารมณ์เหมือนกับว่ากำลังจะใช้ท่า combo จากดาบปล่อยไปหาศัตรู และตัว option part ดาบ Dual Sword เนี่ยนะครับก็ยังสามารถเอามาให้ทริกเกอร์ถือได้แบบนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเอามาทำเหมือนในหนังได้นะครับ ที่คนใช้ดาบ Dual Sword ตอนแรกเนี่ยจะเป็นทริกเกอร์ลองเอามา pose คู่กับทริกเกอร์ให้เหมือนกับฉากในหนังดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ จากตอนแรกที่ผมเล่นทริกเกอร์แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างเฉยๆ ค่อนไปทางผิดหวังนะครับ แต่ว่าพอมายืน pose คู่กับเดกเกอร์แบบนี้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าโชคดีที่มีทริกเกอร์ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ พอมา pose คู่กันแบบนี้แล้วเนี่ยช่วยให้ดูเท่ขึ้นไปอีกนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Figure-rise Standard Ultraman Decker Flash Type ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ จุดขยับเนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือสัดส่วนเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวก่อนอย่าง Trigger แล้วก็ Zero ที่ออกมาก่อนหน้านี้ ถือว่าพัฒนาขึ้นมาให้ดีขึ้นมากเลยนะฮะ และที่สำคัญเลยก็คือเขาแยกสี part ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ก็ค่อนข้างน้อยนะ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของ Figure-rise Standard Ultraman ที่เขาพยายามทำออกมานะ ก็คือพยายามแยกสีตามตัวให้ออกมาละเอียดแบบนี้นะฮะสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ข้อเสียหลักๆเนี่ยก็จะเป็น bug ตรงหัวไหล่ด้านซ้ายที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาทำเกราะช่วงบ่าด้านซ้ายให้มันขยับได้เพื่อหลบจุดขยับช่วงหัวไหล่เนี่ยมันจะดีกว่านี้มากเลยนะฮะ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็น plamo ที่โอเคอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้ action figure ของ Ultraman Decker สักตัวเนี่ย แต่ว่าไม่อยากเสียงบเยอะไปกับ s อ Figuarts Figure-rise Standard นี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว Figure-rise Standard Ultraman Decker Flash Type ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Ultraman Decker ใครที่เป็นแฟนๆของ Ultraman Decker กันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆเนี่ยก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ